ค่ะพี่เป็นเสื้อลูกไม้ทั้งตัวนะคะ พี่ชายเสื้อสวยมากๆนะคะ ไม่ได้ตัดชายตรงนะ ลูกค้าบอกเลย งานสวยเลยค่ะ เสื้อลูกไม้นะพี่ทั้งหน้าและหลังนะคะ พี่งานเป็นคอกลมนะคะ พี่มีซับในเนื้อหนาให้อย่างดีเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลย ลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะ พี่แขนใหญ่ใส่สบายนะ เนื้อผ้าไม่คันงานของสาวอวบค่ะพี่ รุ่นนี้ค่ะพี่อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาว ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปถึงใส่สวยนะ อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาว ยี่สิบเจ็ด นิ้วค่ะ พี่รุ่นพิเศษนะ ลูกค้าให้พี่แค่ สองหนึ่งเก้า เท่านั้น พี่เอาไปแค่ สองหนึ่งเก้า กับลายลูกไม้แบบนี้นะคะ พี่ พี่เดี๋ยวจะไล่สีให้ดูนะคะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งนะ พิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ พี่แล้วก็ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ พี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่นะคะ พี่ขอคนเข้าใจนะ สีนี้ค่ะ พี่จะขอเรียกสี เหลืองทองนะคะ พี่สีสวยมากๆค่ะ หน้าผ้า ห้าสิบ นิ้ว ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วให้พี่แค่ สองหนึ่งเก้า เท่านั้นค่ะ อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วนะคะ พี่ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วค่ะ พี่สีนี้เป็นสีส้มชานะคะ พี่สวยมากๆ ลูกไม้เนื้อดีมากๆ ซับในเนื้อหนาให้อย่างดีค่ะ พี่สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับผิดสีนี้ พิมพ์สีโอรสนะคะ พี่ให้แค่ สองหนึ่งเก้า เท่านั้นค่ะ พี่สีนี้ค่ะ พี่จะเป็นสีกีบบัวนะคะ อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้ว ความยาวที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วค่ะ พี่สีนี้ค่ะ พี่เป็นสีม่วงนะคะ พี่งานสวยมากๆค่ะ สีสุดท้ายค่ะ พี่จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ พี่ตัวนี้ให้พี่แค่ สองหนึ่งเก้า เท่านั้นค่ะ พี่ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่ม รุ่นนี้เป็นเสื้อลูกไม้นะคะ พี่ซับในให้อย่างดีนะ ซับในทั้งชุดทั้งหน้าและหลัง ลูกไม้อย่างดีเลยค่ะ พี่งานเกรดของงานเกรดขายส่งนะพี่ให้พี่แค่ สองหนึ่งเก้า เท่านั้นค่ะ พี่สีนี้ค่ะ สีแดงเลือดหมูนะคะ พี่แดงเลือดหมูนะ สีม่วงค่ะ พี่ตัวนี้ สีม่วงนะคะ กลีบบัวนะคะ สีนี้เป็นสีกลีบบัวค่ะ กลีบบัวนะ สีโอรสนะคะ พี่ตัวนี้ถ้ารับพิมพ์สีโอรสนะ ส้มชาค่ะ พี่ตัวนี้เป็นส้มชานะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองทองนะคะ พี่ดูงานนะ สวยมากๆค่ะ พี่ให้แค่สองค่ะพี่เป็นเสื้อลูกไม้ทั้งตัวนะคะ พี่ชายเสื้อสวยมากๆนะคะ ไม่ได้ตัดชายตรงนะ ลูกค้าบอกเลย งานสวยเลยค่ะ เสื้อลูกไม้นะพี่ทั้งหน้าและหลังนะคะ พี่งานเป็นคอกลมนะคะ พี่มีซับในเนื้อหนาให้อย่างดีเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลย ลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะ พี่แขนใหญ่ใส่สบายนะ เนื้อผ้าไม่คันงานของสาวอวบค่ะ พี่รุ่นนี้ค่ะพี่อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาว ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปถึงใส่สวยนะ อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาว ยี่สิบเจ็ด นิ้วค่ะ พี่รุ่นพิเศษนะ ลูกค้าให้พี่แค่ สองห หนึ่งเก้า เท่านั้น พี่เอาไปแค่ สองหนึ่งเก้า กับลายลูกไม้แบบนี้นะคะพี่ พี่เดี๋ยวจะไล่สีให้ดูนะคะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่สั่งนะพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะพี่แล้วก็ขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่นะคะพี่ขอคนเข้าใจนะสีนี้ค่ะพี่จะขอเรียกสี เหลืองทองนะคะพี่สีสวยมากๆค่ะหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนิ้วให้พี่แค่สองหนึ่งเก้าเท่านั้นค่ะอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วนะคะพี่ความยาวอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนิ้วค่ะพี่สีนี้เป็นสีส้มชานะคะพี่สวยมากๆลูกไม้เนื้อดีมากๆซับในเนื้อหนาให้อย่างดีค่ะพี่สีนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับผิดสีนี้ พิมพ์สีโอรสนะคะพี่ให้แค่สองหนึ่งเก้าเท่านั้นค่ะพี่สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีกีบบัวนะคะอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวที่ยี่สิบเจ็ดนิ้วค่ะพี่สีนี้ค่ะพี่เป็นสีม่วงนะคะพี่งานสวยมากๆค่ะ สีสุดท้ายค่ะพี่จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะพี่ตัวนี้ให้พี่แค่สองหนึ่งเก้าเท่านั้นค่ะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นเสื้อลูกไม้นะคะพี่ซับในให้อย่างดีนะซับในทั้งชุดทั้งหน้าและหลังลูกไม้อย่างดีเลยค่ะพี่งานเกรดของงานเกรดขายส่งนะพี่ให้พี่แค่สองหนึ่งเก้าเท่านั้นค่ะพี่สีนี้ค่ะสีแดงเลือดหมูนะคะพี่แดงเลือดหมูนะ สีม่วงค่ะพี่ตัวนี้ สีม่วงนะคะ กีบบัวนะคะสีนี้เป็นสีกีบบัวค่ะ กีบบัวนะ สีโอรสนะคะพี่ตัวนี้ถ้ารับพิมพ์สีโอรสนะ ส้มชาค่ะพี่ตัวนี้เป็นส้มชานะ และสีสุดท้ายนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองทองนะคะพี่ดูงานนะสวยมากๆค่ะพี่ให้แค่สอง